สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้นะครับมาอัปเดตนะคุณผู้ชมดูหูมาดึกมากนะครับ ประมาณสักสองทุ่มกว่าแล้วนะ เดี๋ยวจะพาเดินดู กลุ่ม วีออส ดีกว่า นะพวก วีออส ตอนนี้มีรุ่นไหนกันบ้างน่าสนใจ นะครับ มีหลากหลายรุ่นนะ หลากหลาย segment นะคุณผู้ชมผมไม่ได้ขายแต่ วีออส นะ รุ่นอื่นก็ขายนะเนี่ยยาลงยาริสคอร์สเนี่ยมีนะ มีเยอะเลย นะครับ หาแบบไหนอยู่สอบถามได้ นะครับ นะมามี วีออส เดี๋ยวพาไล่เรียงดู นะคลิปนี้ วีออส ล้วนล้วนนี่ อย่างคันแรกครับคุณผู้ชมนะครับ วีออส หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดคุณผู้ชมเห็นไหม หน้าใหม่ๆนะครับ ไฟหน้าแบบโปรโปรเจคเตอร์แบบนี้คุณผู้ชม ราคาดีนะวันนี้จัดให้นะครับ ฟิล์มเพิ่งเบิกติดใหม่นะปี สองพันยี่สิบ โอ้โห อย่างสดปี หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะมีให้หลากหลายสีสันมากๆ คุณผู้ชมนะอเมร่าก็มีขายนะ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน ตัว V ตัวท็อปสุดมีให้นะครับสวีปนะ ไหนๆก็เดินผ่านแล้วเนาะเดี๋ยวพูดราคาด้วยเลย นะครับสวีปหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และ วีออส พี่นี่ฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดรุ่นนี้ขายดีพิมพ์นิยมมากนะครับ ขายราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เลย นะ ปีแบบปีใหม่ๆ นะใครหาปีใหม่ๆอยู่ควรจัด นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับ วีออส หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับ แล้วยังมีรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมอีกคุณผู้ชมนี่ฮะ วีออส นะฮะตัวมิดอีกแล้ว ตัวมิดนี่คือเป็นตัวที่ผมว่าค่อนข้างครบนะไม่ว่าจะเป็นออปชั่น เรื่องของตัว ดีไซน์ด้านในนะไฟหน้าล้อแม็ก ตัวเบาะจอกลางพวงมาลัย multi อะไรเงี้ยคือเขามีมาให้คุณครบหมดแล้วนะใน หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะผมมีหลากหลายปี แต่ช่วงนี้นะครับ วีออส เนี่ยเติมเข้ามาเนี่ยจะเป็นแบบว่าปีใหม่ๆซะส่วนใหญ่ นะย้ำเลยว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวปีใหม่ๆทั้งหมด นะครับหรือจะเป็น วีออส ตัวท็อปสุดนะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี ยี่สิบสอง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะ สี่หกเก้า มีให้นะสภาพแจ่มเลย สีขาวหลังคาดำ Black Roof แบบนี้บอกเลยว่าหล่อเข้มเท่ดุน่าใช้เนี่ยครับยาริสนะครับเป็นตัว เอ ที นะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์แค่หมื่นเดียว หนึ่งจุดสอง พรีเมียมครับ นะปี ยี่สิบสี่ ไมล์หมื่นเดียว ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม นะครับไปเรื่อยๆเลยนะ ผมพาเดินดูนะ เอาแค่โซนแบบโซนนี้นะ โซนอีโคคาร์ราคาเบาๆนะครับ และคันนี้คุณผู้ชมครับ Toyota Vios ทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ คันนี้ สามเก้าเก้า เท่านั้น และได้ปี ยี่สิบสอง ด้วย นะ ปี ยี่สิบสอง ไมล์ประมาณ ห้าหมื่น โล หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะ คลิปนี้ไม่ได้เปิดดูภายในนะ เพราะว่าหลังจาก หกโมงไปเนี่ย นะครับหลังจากหกโมงไปเนี่ยประตูเดี๋ยวผมจะปิดล็อกรถทุกคันนะครับเลยอาจจะแบบว่าไม่ได้ให้ดูภายในอันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยแต่ถ้าใครสนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมพี่ทักเข้ามาเดี๋ยวผมส่งรูปภาพนะส่งเป็นคลิปให้พี่ดูส่วนตัวได้เลยใน ไลน์ นะแอดกันเข้ามาได้นะครับ หนึ่งจุดสอง รุ่น E สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า สามหนึ่งเก้า เท่านั้นสีแดงล้อแม็กครบๆนะครับทะเบียน สามสองสองหนึ่ง สนใจทักเข้ามาอันนี้ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท จบนะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดได้นะ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ถัดมาเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตคุณผู้ชมปี ยี่สิบสอง คันนี้ไม่ สี่หมื่น นะผมขาย สามเก้าเก้า นะราคาเท่ากับคันแรกเลย นะไหนๆก็เป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันก็ขายซะถ้ามันเป็นราคาเดียวกัน สามเก้าเก้า เท่านั้นนะครับหรือนี่อันนี้ยินดีนำเสนอเลยนะชุดแต่งเยอะมากนะชุดแต่งเต็มลำ นะครับกับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่น High นะครับตัวท็อปสุด นะรุ่นนี้ออกห้างป้ายแดง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมขายให้ราคาหายไป สองแสนสามหมื่น นะขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับทะเบียน สี่หกสองศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดสอง High ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ เนี่ยฮะแบบนี้ใครสนใจใครหาอยู่จัดได้เลย นะครับจัดได้เลย หนึ่งจุดสอง High นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ แล้วก็มี วีออส ครับตัวมิดรองท็อปแบบนี้ก็อยู่ rate ราคาประมาณ สามแสน กว่านะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะป้ายสบยังไม่เข้าอันนี้ขอโทษจริงถ้าอาจจะบอกในคลิปตอนนี้ในราคาที่มันยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าใครสนใจนะ inbox เข้ามาเดี๋ยวผมส่งราคาให้นะส่งราคาให้ส่วนตัวละกันนะครับเพราะมันมาใหม่จริงๆเนาะ คันนี้ หนึ่งจุดสอง Sport คุณผู้ชมนะครับหน้าใหม่ นะครับหน้าปัจจุบันนะครับเป็นหน้า Hammerhead นะบางคนเรียกว่าหน้าปลาฉลาม นะครับก็เออถือว่าหน้าตาก็โอเคบางคนก็บอกหน้าเหมือนปลาดุกเออแต่มันก็เหมือนจริงๆคุณผู้ชมนะครับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ไมล์สามอ่ะไมล์สองหมื่นสาม เห็นไหม เนี่ยระยะทางการใช้งาน สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะไมล์น้อยนะไมล์น้อยไมล์ไม่เยอะ นะครับหรือจะเป็นในคันนี้นะครับกับตัว Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ เอส พี Sport คุณผู้ชมใครที่ชอบออปชั่นเน้นว่าออปชั่นเยอะๆเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี Memory Seat นะครับพวงมาลัย multi มี Cruise Control นะครับออปชั่นเยอะๆเนี่ยนะครับจัดได้เลยนะครับพวกเนี้ยออปชั่นเยอะจริงนะรุ่น เอส พี เนี่ยจะเป็นตัวบนๆเลยนะและคันนี้ปี ยี่สิบสอง รถมือเดียวผมขายอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สังเกตได้ทุกคันผมมีป้ายสคบให้หมดและตัวผมเองบอกราคาตามป้ายสคบเป๊ะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกลัวจะโดนโกงไม่ต้องกลัวจะโดนบวกค่านายหน้าเยอะๆนะครับไม่ต้องนะครับผมขายให้ตามราคาเป๊ะทุกอย่างทั้งหมดครับ มาถึงตัวท็อปกันบ้างครับ ทะเบียน เจ็ดสี่ศูนย์สี่ เป็น วีออส ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อป นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โล นะ ขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ สามเก้าเก้า เท่านั้นนะ ตัวท็อปตัว High นะ ปีใหม่ด้วยนะครับ ใครสนใจก็รีบจัดกันเข้ามานะครับ ถัดมานะครับกับตัว วีออส หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ คันนี้ปีใหม่หน่อยนะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โล ใครหารถปีใหม่ใช้งานน้อยและได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ วีออส น่าเล่นมากนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับ จัดได้จัดเลยคุณผู้ชม นะครับ จัดได้จัดเลย นะครับ สุดคุ้มค่าครับ ยังไม่พอนะคุณผู้ชมมาดู Yaris กันสักนิดครับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ แปดหมื่น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ถัดมาฮะ วีออส หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบ ผมขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่าไปเลยไวเลย นะ นี่ฮะ วีออส ครับ สีบรอนซ์เงินนะ สีบรอนซ์เงินก็ได้ปีใหม่นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจอยู่รีบจัดนะครับ ทะเบียน สองแปดแปดสาม นะครับ แคปหน้าจอ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับ นี่อีกคันครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดห้า Entry นะ คันนี้ก็ได้ปีใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ ไมล์ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน โล ใครต้องการปีใหม่ๆนะ วีออส นะครับ ไม่ชอบปี สิบหก ไม่ชอบปี สิบเจ็ด ไม่ชอบปี สิบแปด นะครับ จัดไปเลยนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด วุฒิมีให้เยอะนะ เมื่อกี้ตั้งแต่พาเดินมาก็หลากหลายคันแล้วนะ นะครับ คันนี้ หนึ่งจุดห้า Entry สีขาวปี ยี่สิบ อ่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ตัวคันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ก็ขายให้ในราคาเบาๆนะ ถูกกว่าประมาณ สองหมื่น จริงๆอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกันเนี่ย จริงๆ คันนี้ถูกประมาณ สี่หมื่น เลย สี่หมื่น ห้าหมื่น เพราะว่ามันเป็นสีขาว โดยปกติสีขาวเนี่ยจะราคาสูง นะครับ กว่าสีบรอนซ์เงินอยู่แล้วนะครับ เป็นโดยปกติทั่วไป นะ City หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นตัวพันเทอร์โบ นะ เป็นตัวพันเทอร์โบนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้พร้อมจัดครับ ปี ยี่สิบสอง เท่านั้น สี่สี่เก้า นะครับ สนใจอยู่ จัดได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นคันนี้คุณผู้ชมครับ กับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นรุ่น Smart นะครับ คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ปีใหม่เลยนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์ สองหมื่นหกพัน นะครับใครหาแบบไมล์น้อยๆ ไมล์ไม่เยอะนะครับได้รถยาริสหน้าใหม่ๆจัดได้เลยนะครับผมมีสีนี้ด้วย นะสีแบบสีพิเศษสีเทาบอลๆนะครับเทาเข้มๆนะ อ่าก็คันนี้ หนึ่งจุดสอง พรีเมียมปี ยี่สิบสาม ไมล์ สองหมื่นห้าพัน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับใครนะบอกก่อนนะถ้าไม่เน้นเรื่องของตัวออปชั่นภายในแต่อยากได้อยากขี่หน้าใหม่พี่จัดคันนี้ก็ได้เพราะว่าเนี้ยผมขายให้ราคาแบบถูกเลย ผมขายให้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เองนะคันนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะปี ยี่สิบสาม ไมล์ประมาณ สี่หมื่น นะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต นะครับปี ยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตครับใครสนใจอยู่จัดกันเข้ามาได้นะครับและนี่ฮะกับตัวอเมร่านะ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับคันนี้ราคาดีครับสี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจบไมล์ประมาณ ห้าหมื่น นะคันนี้คนจีบเยอะมากเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะจบราคาประมาณเท่าไหร่นะจบรถจัดไฟแนนซ์ผ่านไหมต่อมาดูกัน นะครับแล้วก็ Yaris หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตครับคันนี้ปี ยี่สิบสอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับก็เป็นหน้า Minor Change ก่อนที่จะเป็นตัวหน้าใหม่ นะครับแล้วก็ Honda Jazz ครับสามเก้าเก้า เท่านั้น หนึ่งจุดห้า นะครับรุ่น S นะครับลงล้อ ซี อี ยี่สิบแปด ครบๆแบบนี้ทะเบียน แปดสี่สี่ นะสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็คันนี้นะเพิ่งมาล่าสุดคุณผู้ชมกับตัว Yaris นี่ครับใครสนใจอยู่ก็ติดต่อ Inbox สอบถามหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรหน้าโปรไฟล์นะครับวันนี้ก็คร่าวๆนะประมาณในกลุ่มพวกนี้นะสักประมาณ น่าจะใส่สี่สิบกว่าคันเนาะ ประมาณสามสิบกว่าคันนะครับที่เดินให้ดูเมื่อกี้นะครับสนใจคันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับอัปเดตแค่คร่าวๆจริงๆรถเรามีเยอะครับคุณผู้ชมนี่ ยาวยันนู่นเลยนะข้างหลังอีกคุณผู้ชมเยอะเลยนะสนใจทักเข้ามานะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ